อันนี้ฟักทอง อันพุ้นแท้ผักบักแป๊บ อันนั้นแท้บักผักปัง ผักปัง
ผักปัง
ผักลืกผักปังผักลืก มาซีเรียสทางนี้ต้องผักปัง
ช่วงโควิดของเรานะคะ ต้องปลูกผักกินเองนะคะ ไม่ไปซื้อนะคะ
ไปพูดมาเนี่ย
เพราะว่ากลัวโควิดนะคะ ไปตลาดบ่อยๆ
ออกหากินไม่ได้ ไปพายเข้าใน มาทางนี้มาเนี่ยผักปัง เนี่ย ผักปังเนี่ย เหยียบโจดอกผักนี่นี่ผักไซฮะนะ จังหาได้คุมผักไซ ผักบุ้งจีนพึ่งหวาน ผักบุ้งจีน พึ่งหวาน นี่ แบบนี้ก็ได้
ตามไปดูกันนะคะ ว่ายายปลูกอะไรบ้าง
นี่ก็บ่ได้มาแท้บ่ได้รั้วดอก เริ่มแล้วนะ กล้วยก็เพิ่งปลูก เนี่ย กล้วยก็เพิ่งปลูก มีแตงไทย มีข่า มีแตงไทยมีข่า แล้วก็ บักอันกระทกโลก เนี่ยกระทกโลก
โอ้เฮ็ดได้กินไว้อะ
กระทกโลกเนี่ยเป็นหนุ่ยแต่นั้นเป็นหนุ่ยแท้กำลังมาเฮ็ดข้างไม้ ว่าไม้เศร้ากำลังมาเฮ็ดข้าง แตงไทย มะละกอ สับกันไว้นะมะละกอ อันกระทายไปพูดว่ามุ่งมันงามอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สวนผักยายอุด้วยนะคะ
ผัก